เอ่อ excuse me เอ่อ แลกรถฮิตได้ไหม เอ่อ would you like to exchange the bike? อ้าวรถโตโอ้โหอ้าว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 รถตัด แบบหน้ายืนอีกแล้วเหรอ เจ๊เกียร์มันก็ดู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 โอ้ยไม่ไหวว่ะ เฮ้ยบางตาล
ฮะ
เฮ้ยจะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราจะขออนุญาตแบบสลับกันขี่รถกับสุลต่านมาเลเซีย
ต้องลอง
เฮ้ยมัน MT ศูนย์เก้า เลยนะเว้ย เฮ้ยมันแรงกว่า Z แปดร้อยจริงอ่ะ
แรงโคตรแรงกว่าตัวพัน
เฮ้ยมันสามสูบเองนะเว้ย
อุ้ยท้องมันเยอะ
ท้องมันจัดเลยนะ
ก็ดูยกเราเลย
แล้วถ้าเราจะ ขอแบบแลกรถกับเอ่อผู้ภาษาอังกฤษว่าไงวะ
อ่าถามผมเลยผมรู้
อ่าโอเค
แลกรอดฮิตได้ไหมแลกรอดฮิตได้ไหม
เฮ้ยก็น่าจะเข้าใจ
เฮ้ยเขาอยู่โซนใต้เขาฟังภาษาใต้รู้เรื่อง
เอ้ยเขาสไลด์อะไรวะเนี่ยเขาปัด Tinder หรือเปล่า โอเคโอเคเอ่อ excuse me เอ่อ แลกรถฮิตได้ไหม เอ่อเอ่อ would you like to exchange the bike?
Oh, okay. You want to share with me ah?
Yes.
Oh, okay, okay.
Okay.
So I write um Z nine ah, Z eight ah.
Z เอ่อ
Eight
eight
eight hundred. Oh,
eight hundred yeah and uh, M T zero nine yeah okay uh exchange to the key.
Oh.
Oh อยู่ที่รถเลย to the key yes เฮ้ย M M T ศูนย์เก้า มีกี่โหมดวะ
มีสามโหมด
สามโหมด
โหมด A โหมด B โหมด standard
อ๋อ What mode what mode what mode
Three mode.
Three mode
Uh, now um B mode.
B mode
Yeah.
B mode is standard
No, no, standard um not different.
อะไรวะ
If dif- different uh if B mode is the, in city okay ah.
โอเคขี่ในเมืองก็คือขี่ B mode อ่า
If standard in you go trip um สงขลาเชียงใหม่
เชียงคาเชียงใหม่
Singapore Malaysia okay.
โอเคอ๋อ
เออสงขลาเชียงใหม่เลยขับกันตาแตกเลยขับกันตาแตก
ขับกันตาแตกเลยเหรอ and A mode A mode
It's the first thing.
อ๋อ ในสนาม
Yeah. You get racing, okay.
อ๋อ yeah โอเคอ่าเดี๋ยวเราไปดูรถกันหน่อย เอ็ม ที ศูนย์เก้า เชียร์เก๋โอ้มันโหดมากเลยนะ โอเค you right Z X hundred กูนึกไม่ออก โอเค go home
รู้ไหมนะ
อ๋อถุงมือถุงมือ โอเค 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 เอฟ ซี มี โอ้ยมั่วหมดเลยวันนี้พูดภาษาอังกฤษเอ้ย อุ้ย เอฟ ซี อีกแล้วเหรอ เชื่อแค่ เอฟ ซี จังหู
กลับมาพูดภาษาเดิมไม่ได้แล้ว
<laughs> พูดภาษาเดิมเริ่มลำบากแล้วว่ะเฮ้ยกลมกลืนกับเอ่อ เอฟ ซี จากมาเลเซีย yeah South East West yes ว้าวเฮ้ยรถนายมะขามก็เสียงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย มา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 ตอนนี้อยู่ B โหมดใช่ไหม กล้องเปิดอยู่ไหม กล้องเปิดอยู่ไหมโอเค โอเคถอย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 โอเค let's go ไป เฮ้ย MT ศูนย์เก้า จะขนาดไหนกันเชียวทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดไมค์ก่อน ไป ไปก่อนไปไปก่อนไป ยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ อ้าวรถโต เฮ้ยข้างหลังไม่มีรถไอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าตัดโอ้โห โอ้โห สองเกียร์ สองเกียร์เท่านั้น โอ้ดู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 บ้าบ้าบ้า yes แค่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมขาสั่นนะบอกตรงๆเหมือนกับมีคนเอาเอาเท้ามายันหน้าเราทุกคน <laughs> มันแรงชาติเลย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ย เอฟ ซี อาจจะจำได้มะขามไม่ได้นะมะขามเกมที่ศูนย์เก้า โอ้โหรถโก เฮ้ย โอ้ยแบบขี่ได้กระจอกมากเลยนะมะขาม เห็นนั้นดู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 แบบแบบ เฮ้ยสะโค้งมาแบบจริงๆสั้น ว้าว โอ้โหมี quickshift ด้วย มาเจ้าโอ้ดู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  โอ้ยปะทูทุกดอก อุ้ย น่ากลัวจัดเยี่ยแก่มีปะทูด้วย ว้า โอ้โหดูซุ้มเสียง อย่างโหด โอ้ยโอ้ยสุลต่านรอดพารถกูไปยับแล้ว โอ้โห ขี่แค่สองเกียร์พอโอ้โห โอ้ โอ้ยโหดจริงๆ โอ้ยนี่หรือพลังศูนย์เก้า เอ็ม ที ศูนย์เก้าจะขนาดไหนกันเชียวทุกคนเออเฮียเฮีย ผมว่ามันดิบกว่า Z แปดร้อยเอ้ย Z เก้าร้อยเยอะเลยนะโอ้ยไปแล้ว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  ในมะขามยังอยู่นี่อยู่เลย โอ้ย โอ้ย โอเคไป <laughs> ยังรออยู่ยังรออยู่ ไปครับผม ตามมาตามมา โอ้โห quick shift ก็นุ่มเจ็บ อ้าว แรงเกิน โอ้โห โอ้โห โอ้ยเป็นรถที่น่ากลัว เฮ้ยตำรวจตำรวจบวกให้เราไปหรือเปล่า โอเคโอเคไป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  นายมะขามแสดงให้ดูแล้วกันเวลานายมะขามขี่รถของคนอื่นเนี่ยนายมะขามจะไม่ค่อยชินของความแรงรถคนอื่นนะครับมันก็อาจจะอันตรายได้นะครับแต่ว่า คือแบบเป็นเพื่อนๆกันนะอันนี้ก็คือพร้อมรับผิดชอบนะ อุ้ยผมให้บังรอนไปก่อนดีกว่าไหม ผมไม่กล้ามุดว่ะนี่แบบถ้าผมขี่ Z แปดร้อยนี่ผมไปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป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 นำไปก่อนไป นำไปก่อนดีกว่าไป โอ้ยบังรอนเอ้ย อุ้ยบังรอน Z แปดร้อยตัว อุ้ยทำไมเขาขี่คล่องจังวะ ว้า ไม่ได้เลยว่ะไม่ได้เลยขี่รถคนอื่นนี่ผมไม่ได้เลยขี่แค่สองเกียร์แบบหน้ายืนอีกแล้วเหรอ คือเมื่อกี้เนี่ยได้คุยกับบังรอนว่าเฮ้ยทำไมบังรอนจะต้องยืนแกบอกว่าแกตัวค่อนข้างจะใหญ่แล้วเวลามุดเนี่ย ขาแกจะไปเกี่ยวกับรถคันอื่นแกก็เลยต้องยืนขาจะได้แบบรีบๆออกมาเออใจสั่นขาสั่นด้วย คือผมผมขี่ตัวพันยังไม่แบบตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะ อันนี้มันกระชากดีจัดนี่ขนาดแค่โหมด B นะโหมดแบบ ขี่ชิวๆขี่ในเมืองนะ Your bike is very good. It's bad. Very fast. Oh, thank you bro. <laughs> ขี่พูดได้เท่านั้นแหละ <laughs> อุ้ย very fast แรงมากๆอะทุกคนเอ้ย โอเค let's go ไป ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับผมพลัง quick shift โอ้โหดูบังรอนขี่จัดแค่ นายมะขามบทสิทธิ์ตาม โอ้โห Z แปดร้อยมุดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ชะลอชะลอย่านรถติดนี่เราจะไม่จำเป็นจะต้องขี่เร็วมากนะครับแต่ว่า MT ศูนย์เก้า นี่ รถมันเบาขี่ง่ายก็จริงแต่ว่าไม่กล้ามุดว่ะโอ้โห เหมือนเป็นคนขี่รถไม่ถนัดเลยอ่ะ <laughs> ขี่เนิบเนิบจัด <laughs> ไปเลยบังตั้น ไปเอา <laughs> แล้วถ้าแบบผู้หญิงคนไหนขี่ MT ศูนย์เก้า นี่ผมนับถือใจเลย ขี่โหดเกิน ไปแล้วเว้ย โอ้ยแรงเกิน ดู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  เออเบรกเขาก็ค่อนข้างจะเบรกหนึบอยู่นะ ทันใจอยู่ถึงแม้ว่าจะมาเร็ว ใช้วิธีการเชนเกียร์ช่วย ไปอีกแล้วเลย บอกแล้วว่าผมโอ้โห บังรอน ผมไม่ถนัดเลย บังรอน โอ้ ไปแล้วบังรอน ไป โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเปิดคันเร่ง เกียร์เกียร์โอ้ดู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 โอ้ยไม่ไหวว่ะ มุดแบบนั้นไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวให้ดูเวลาเปิดคันเร่งความเร็ว โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า ว้าว ว้าว โอ้โห เป็นรถที่น่ากลัว เป็นรถที่น่ากลัวจริงๆมังตัวจะยกหรือเปล่าแยกนี้ไปเลยมังตัว ดู โอ้โห แม่เจ้า คือ Z แปดร้อยเนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยมันจะสูสีกับหกห้าศูนย์ แต่ บอกเมื่อกี้เห็นไหมผมออกตัวแข่งกับบังตาล โอ้โห แม่เจ้า แรงเกินเจอที่บ้านดีกว่าไป โอ้ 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 มือสั่น Your bike is crazy. Yes, it very very fast and uh um กูนึกไม่ออก
And the baba.
I'm it um โคตรโหดโคตรโหด อืม you understand โคตรโหด No, <laughs> it's crazy. อืม Thank you so much บังรอน
Welcome, welcome.
อ่าสับร้อย feeling.
Oh, okay, it's very fasting.
อืม Your six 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 is good. Six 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 ไง Yes yes อ่า left and right left right left right left right ซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามชมวันนี้ขอบคุณบังรอนมากนะครับถ้าหากใครที่อยากจะติดตามบังรอนนะก็ติดตามได้ที่ Facebook ของบังรอนอ่า you can open Facebook to uh F C follow.
Yes, yes, thank you นะครับ uh, and F C want to uh, review by you review uh, your big bike.
Okay.
โอเค thank you ใครอยากให้รีวิวรถบังรอนก็ฝากพิมพ์บวกหนึ่งมาแล้วก็บังรอนก็ขี่มาด้าสามอยู่ด้วยครับ ก็แต่งโหดอยู่ ใครอยากให้รีวิวฝากพิมพ์อยากรีวิวรถบังรอนอ่ะพิมพ์มานะครับ จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งบังรอนจะได้แบบมาจากมาเลเซียนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ